Hi good morning Chakrit Keaw ครับวันนี้ชื่อว่า yes ตอนนี้ตีห้าสิบห้าครับ ฉันอ่ะอ่า มีหัวข้อหนึ่งที่น่าน่าสนใจแล้วมันไม่ยาวมากแล้วมันน่าสนใจมากคืออย่างนี้ครับคือมันเป็นเรื่องที่ฉันอ่านในพันทิปไว้เรื่องสาวฉันไปเจอในพันทิปว่าสาวลาวดีไหมเรื่องเนี้ย เขาบอกว่ารู้ไหมคนในพันทิป YouTube อ่ะคนเด็กเด็กลาวอ่ะทำ YouTube เป็นภาษาไทยเยอะนะเด็กผู้หญิงลาวคน คนลาวพวกเนี้ยคนลาวอ่ะอืมเขาทำคอนเทนต์เป็นภาษาไทยเพราะเขาอ่านภาษาไทยออกไง เข้าใจไหมครับเขาบอกว่าอย่าเอา ในคอมเมนต์ที่คนไทยเขียนอ่ะ เขาบอกเขาบอกฉันฉันอาจจะเป็นผู้ส่งสารเข้าใจปะเขาบอกอย่าเอา เขาบอกว่าเหมือนกับว่าเลยปัญหาคือ มันมีปัญหาหลายอย่างเลยแต่เป็นปัญหาเบาๆปัญหาหนักสุดคือเรื่องเงินเว้ย เขาบอกแกเหมือนกับผู้หญิงเหมือนผู้หญิงลาวอ่ะที่คนไทยเจอ หลายคนพูดกันเลยนะเว้ยเหมือนบอกว่าอย่าจีบหมอพูดเหมือนกันเหมือนตอนที่ฉันเหมือนตอนที่ฉันฉันหาใน Google ว่าจีบหมอเป็นไงหมอผู้หญิงไงเหมือนทุกคนบอกเลยว่าอย่าจีบ ไม่ดีเหมือนกันเลย ตอนเนี้ยฉันจะเชื่ออินเทอร์เน็ตละ <laughs> เชื่อละเขาบอกอย่าเขาบอกว่าอย่าเลย มันเหมือนกับมีปัญหาเรื่องไอ้นอกจงนอกใจเลยพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของอะไรรู้ป่ะ เรื่องของของง่ายๆเป็นเรื่องของ แล้วแต่คนเขาจะปัญหาหลักคือหนึ่งเรื่องเหล้าผู้หญิงลาวกินเหล้าเก่งมากกินเหล้าทุกวันเลยเหมือนคนอีสานเลย คน เล็กเรื่องหนึ่งเรื่องเงินเว้ยคือเขาจะขอไว้คือยังไงวะคือสมมติแกมีแฟนใช่ไหมแกต้องให้สินสอดและแกก็ต้องให้เงินเขามันเหมือนกับว่าเราเป็นคนคนเดียวกันแล้วเข้าใจปะเหมือนเขาไปเจอคนที่เขาแบบเหมือนผู้หญิงขอตังค์อืม ยังไงอ่ะมันเหมือนกับว่าเอาที่สรุปให้ฟังนะเพราะที่อ่านมันเยอะมากไม่รู้จะสรุปมันเหมือนกับว่าเขาเจอผู้หญิงที่เขาแบบเหมือนขอตังค์อ่ะต้องจ่ายเขาทุกอย่างและแกจะต้องโอนเงินให้พ่อให้แม่เขาด้วยคนที่บ้านเขาที่อยู่ที่ประเทศลาวด้วยเหมือนกันเลย เหมือนกันที่มาม่าเราเลยว่าอะไรวะ คนรู้จักอ่ะรุ่นเดียวกับมาม่าเขาได้แฟนเป็นผู้หญิงอีสาน แล้วเขาบอกว่าอะไรวะ ผู้หญิงอ่ะไม่ทำงานแล้วผู้ชายอ่ะต้องเลี้ยงผู้หญิง อืมเขาเป็นคนอีสานเนี่ยเขาไปเจอคนที่เขาแบบเหมือนกับ เหมือนมีปัญหาเรื่องเงินอ่ะ แล้วยังไงต่อหรอวะนี่คืออย่างงี้แกฟังฉันนะ คนรู้จักหมาม้าแปะเขาอ่ะมีแฟนคนอีสานใช่ไหมแล้วมีลูก ลูกเขาอ่ะเหมือนกับ เหมือนขอพ่อพ่อเขารักลูกพ่อเขารักเมียเขาอ่ะก็ต้องหาเงินมาให้บัตรคอนเสิร์ตเกาหลีห้าพันใบละหมื่นก็ต้องหามาให้ เมียเขาเนี่ยเมียเขาก็ไม่ทำงานเป็นแม่บ้านก็กลายเป็นว่า ก็ต้องมานั่งจ่ายค่าห้องอะไรให้มี ค่าห้องจ่ายค่ากินค่าอยู่ให้เมียลูกและจะต้องโอนเงินกลับไปให้ที่กรุงเทพอ่ะโอนเงินกลับไปให้ที่อีสาน สานเพื่อให้พ่อแม่เมียทุกเดือนเลยนี่คือปัญหาเว้ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยไอ้คนในพันนี้เขาบอกผมอ่ะมีแฟนผมอ่ะต้องเจอปัญหาเรื่องเงินอย่างนั้นอ่ะผมไม่เอาเลย เข้าใจป่ะ ไม่เอาเลยไม่เอาเลย ฉันจะเอาแค่สองเรื่องเนี่ยนะแล้วเขาบอกว่าผู้หญิงกินแล้วเขาบอกเขาไม่ชอบผู้หญิงกินเหล้าเก่ง กินเหล้าทุกกินเหล้าทุกวันอ่ะเออบางที เข้าใจป่ะผู้ชายบางคนเขาก็ไม่ชอบเข้าใจป่ะ ฉันแต่ถามว่าเขาสาวลาวน่ารักไหมน่ารักมากเว้ยเข้าใจป่ะน่ารักมากน่ารักมากจริงๆสาวลาวผู้เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีและน่ารักมากๆสาวอีสานก็เหมือนกันน่ารักและหน้าตาดีมากๆฉันพูดเลยฉันยืนยันเลยขาวหมวยหมวยตาตี่น่ารักผมยาวแบ๊วแบ๊วแบบที่ผู้ชายไทยชอบเลย <laughs> อืม ทั้งผู้หญิงลาวผู้หญิงอีสานอะขาวๆหมวยหมวยขาเรียวๆแบ๊วแบ๊วแบบที่ผู้ชายไทยชอบอะ ชอบเลยสไตล์สไตล์ญี่ปุ่นอะเออเข้าใจไหมแต่ว่า ปัญหาไม่ใช่เรื่องนั้นเว้ยอันนี้ฉันเกริ่นปัญหาคือที่ฉันเอาข้อความจากพันทิปมาเพราะว่าพี่แน็กชาลีก็โดนปัญหาเหมือนกันเข้าใจปะ กามินที่บอกว่าทำงานเท่ากามินมาขอไลฟ์สดและกามินขอเงินเต็มแทนที่เหมือนเงินอะเงินที่เขาได้อะกามินอะจะขอเป็นรอบๆกามินได้เป็นรอบๆสมมตินะจะมีเงินมัดจำกับเงินระหว่างทำงานกับเงินเต็มแต่กามินขอเต็ม สมมุติต้องพี่แน็กได้หนึ่งล้านกามินต้องได้หนึ่งล้านและกามินก็ส่งเงินกลับไปให้ที่เกาหลีที่ฉันอ่านข่าวนะ อ่านข่าวนะ แล้วประเด็นคือส่งไปเยอะมากส่งจนพี่แน็กเขารักเหมือนกันเลยเหมือนกับที่เหมือนแปะรักแล้วประเด็นคือเหมือนกับรักจนบริษัทแบบมันขาดสภาพคล่องอ่ะคือพี่แน็กเขาเป็นมีพนักงานหลายคนอ่ะแล้วประเด็นคือเอาเงินสำรองบริษัทมามามาให้กามินเกือบหมดเลยเอาไปหมดเลย และกามินเหมือนต้องมีคนดูแลเจ็ดคนและกามินต้องกินเหล้าวันละสิบขวดทุกวันอ่ะเข้าใจปะ เข้าใจปะฉันเลยฉันเนี่ยเหมือนเนี่ยเหมือนกันเลยฉันเลยเหมือนกันเลยแล้วแล้วสรุปคือสรุปคือยังไง สรุปคืออย่าหา เราอย่าหาแฟนเป็นคนลาวกับคนคนคนเกาหลีใช่ไหม มันฉันว่าไม่ขนาดนั้น ยังไงวะ ฉันคิดว่าแต่ทำไมหลังจากนั้นอะทำไมผู้หญิงอีสานบางคนอะ เขาไม่มีปัญหาเรื่องนั้นวะอ่ะเรามาลองคุยกัน เขาคนนึงที่มันที่เขาบอกว่าทำไมผู้หญิงอีสานเอ้ยทำไมทำไมที่ผมเจอผมไม่ได้เจอแบบนั้นแสดงว่ามันก็ต้องมีคนที่เขามีปัญหาเรื่องเงินแหละไม่มีปัญหาเรื่องเงิน อ่ะแล้วทำไมคนนี้คนเกาหลีอ่ะที่พี่แน็กชาลีปั้นมา แสดงว่าคนกามินเป็นคนเกาหลีแสดงว่าคนเกาหลีทุกคนก็ต้องก็ต้องมีปัญหาเรื่องเงินแบบกามินหมดเลยดิ จะเอาตังค์จะเอาตังค์อย่างเดียวเลยอ่ะ ทำไมคนเกาหลีอ่ะที่พี่แน็กเขาปั้นมามีกามินคนเดียวที่มีปัญหาเรื่องตังค์อ่ะคนอื่นไม่มีปัญหา แสดงว่าอะไรวะไอ้เรื่องพวกเนี้ย ฟังฉันนะ ฉันเคยเจอ คนรู้จักฉันมันเป็นคนเชียงใหม่ มันมีปัญหาเรื่องเงินเหมือนกัน อ้าว ยังไงยังไง คนรู้จักฉันมันเป็นมันเป็นผู้หญิงเชียงใหม่มีปัญหาเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องเงินยังไง ง่ายๆ แกต้องจ่ายสมมติแกจะพาเขาไปเที่ยวแกต้องจ่ายเขาทุกอย่าง ถามว่าพ่อแม่เขามีตังค์ไหมพ่อแม่เขามีตังค์ แต่เหมือนกับว่าเหมือนเขาติดสบายแล้วเขาก็อยากให้จ่ายเอาแล้วก็การอ่ะเห็นป่ะแสดงว่าไม่เกี่ยวกับว่าเป็นคนลาวคนอีสานคนเชียงใหม่คนเกาหลีอะผู้หญิงเกาหลีแสดงว่าเรื่องพวกเนี้ย เป็นที่คน แล้วยังไงวะ แกเห็นป่ะว่าทำไมคนที่เขารวยๆอ่ะเขาหาแฟนเขาไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพราะเขารวยแล้วเว้ย เข้าใจป่ะเขาขอเรื่องพวกเนี้ยเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับเขาอ่ะมันเป็นเงินเล็กเข้าใจเพราะคนรวยๆอ่ะ เจ้าของธุรกิจอะไรคนที่ได้เงินเดือนห้าหมื่นอ่ะบางทีอ่ะแต่บางทีไอ้การขอพวกเนี้ย มันก็คือต้องเกรงใจบางทีเขาแบบยังไงอ่ะ มันเหมือนกับว่า อะไรวะ เหมือนกับว่า เรารักได้เว้ยแต่เราก็ต้องให้แบบมี limit เราก็ต้องให้แบบมี limit ว่าแบบเฮ้ยเรารักเขาเราจะให้เงินเขาจนหมดเนื้อหมดตัว มันก็ไม่ใช่เหมือนที่ ฉันไปอ่านเจอใน Facebook เขาบอกว่าแกจะมีความรักและแกจะนอนกกผู้หญิงคนเนี้ย เหมือนที่ลุงคนนึงเคยสอนอะ ถ้าเกิดแกมีความรักแกมีแฟนแกลองคิดดูนะให้เขาออกจากงานแล้วป่ะไม่ต้องเป็นทนายละแล้วมานอนกกกับแกที่ห้องทั้งวันรักกัน รักกันแบบในละครในซีรีส์เกาหลีไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลยแกเอาอย่างนั้นป่ะให้เขาเลิกออกจากอาชีพเขาไปเลย ไม่ต้องทำงานละ แกจะเอาป่ะ ไม่มีต้องมีกินด้วยอ่ะไปเที่ยวก็ไปไม่ได้เพราะไม่มีตังค์เอาป่ะ ไม่ต้องมีเงินมีกินมีใช้นั่งกินมาม่าทุกวันอ่ะ เอาป่ะหรือแกจะให้เขาอ่ะทำงานของเขาและแกทำงานของแกต่างคนต่างทำงานตามหน้าที่ของตัวเองแล้วเราก็ค่อยมารักกันหลังจากทำงานเสร็จแกจะเอาอย่างนี้หรือแกจะเอาอย่างแรกที่รักกันแบบซีรีส์ไม่ต้องสนใจชีวิตอะไรเลย คำตอบของเด็กในละครอ่ะมันเลือกอย่างที่สองเว้ยเลือกทำงาน ฉันก็เลยอยากจะบอกว่าเรื่องพวกนี้เรื่องเงินพวกนี้ เรื่องเงินเอาเรื่องเหล้าอ่ะนะ จริงเหรอแกถ้าเกิดแกมีแฟนอ่ะแกต้องคุยกับเขาให้ชัดเลย ถ้าเขากินเหล้านะถ้าเขาติดมากถึงขนาดต้องซื้อมากินทุกวันวันละสิบขวดนะแบบกามินนะ <laughs> ฉันอย่างฉันอ่ะ ฉันไม่เอา <laughs> พูดตรงๆเลยฉันไม่เอาจริงเหรออืมมันเปลืองคิดดูเหล้าขวดนึงเกือบร้อยอ่ะสิบขวดก็พันหนึ่งอ่ะ แกต้องทำงานได้เดือนละสองแสนนะแกถึงจะกินเหล้าได้ขนาดนั้นอ่ะเออและกินเหล้าเสียสุขภาพ เรื่องเหล้าอ่ะเลยกินเหล้าเสียสุขภาพและเซ็กเสื่อม เซ็กเสื่อมจริงเหรอเซ็กเสื่อมจริงๆแกฉันดูวินมอเตอร์ไซค์ละฉันดูพี่วินมอเตอร์ไซค์ละฉันดูจากสภาพอ่ะ เซ็กเสื่อมแน่นอนเพราะดูจากสภาพน่าจะถ้าภาษาวัยรุ่นคือ ดูจากสภาพผู้ชายละ ไม่ work อ่ะ น่าจะเซ็กเสื่อมเซ็กเซ็กเซ็กเสื่อมคือง่ายๆคือ น้องชายไม่แข็งไม่แข็งอ่ะ เข้าใจปะ นึกภาพตามนะถ้าอายุสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบอ่ะและนึกดูอ้วนๆเงี้ยท้องป่องๆแล้วน้องชายไม่แข็งอ่ะเออและเซ็กเสื่อมและเดินไปไหนก็ท้องป่องออกกำลังกายอ่ะฉันก็คง แกคิดดูลองผู้ชายยังสภาพพังเหมือนลุงวินมอไซค์แหละแล้วนึกภาพผู้หญิงกินเหล้าทุกวันมันจะไม่พัง เออจริงนะ บางทีมันกินนานๆทีกินนานๆทีมันเป็นยาเว้ยแต่ถ้าเกิดกินทุกวันอ่ะกินทุกวันมันเป็น มันเป็นสารตกค้างที่หมักในร่างกายและร่างกายก็จะไม่ดี ฉันก็คงไม่เอา แกก็ต้องคุยกันว่าแกรับได้ไหมแกลองอยู่ด้วยกันก่อนแกลองอยู่ห้องเดียวกันก่อนว่าแกโอเคไหมเขาว่าจะซื้อเหล้ามากินทุกวันเว้ยแกลองนอนอ่ะเขาแน่นอนเขาต้องกินเหล้าเสร็จแล้วเขาต้องนอนเลย อาจจะแปรงฟันแล้วก็ไปนอนอาจจะไม่แปรงแล้วก็ไปนอนลองดูว่าแกนอนกับคนที่เขากินเหล้าได้ไหม ถ้านอนได้ก็นอนถ้านอนไม่ได้ก็คือไม่นอนแต่ฉันน่ะไม่เอา ฉันน่ะไม่เอาฉันจำได้ฉันเหม็นเหล้ามากฉันไม่เอา เข้าใจปะฉันไม่เอากินกันขำๆได้แต่ว่าเป็นแฟนจริงๆไม่เอาเข้าใจปะฉันน่ะไม่เอาอย่างแรกคุยกันเลยลองอยู่ด้วยกันเธอกินบ่อยไหมถ้าเธอกินทุกวันเนี้ย มันมันเปลืองมากๆนะเว้ยกินเหล้าอ่ะอืมจริงๆนะครับ เรื่องแรกเลยเรื่องเหล้า ไม่เอา สอง เรื่องเรื่องเซ็กเว้ย เซ็กยังไงอะผู้หญิงบางคนเขาไม่ต้องการเซ็ก อันนี้ฉันขอเสริมเลย ไม่ต้องการเซ็กหรือมีเซ็กแค่แบบ เหมือนแค่ทำให้สวยๆจบๆไป บางทีเข้าใจว่าผู้ชายอ่ะ แต่ประเด็นคือมันเหมาะสำหรับผู้ชายอย่างเพื่อนฉันอย่างเพื่อนฉันอ่ะสมรรถภาพทางเพศมันเสื่อมไปแล้วเพื่อนเขียวอ่ะเข้าใจป่ะ มันเลยไม่มีปัญหาเพราะมันหาแต่ผู้หญิงที่เขาไม่ต้องการเซ็ก จริงเหรอเพื่อนเก่าเขียวบางคนอ่ะ มันเหมือนกับว่าสมรรถภาพทางเพศของเขาเสื่อมไปแล้วและเขาไปได้ผู้หญิงที่ไม่ต้องการเซ็กเข้าใจป่ะ ไปเอาผู้หญิงรักหมาเนี่ยรักแมวเนี่ยพวกผู้หญิงเขาจะไม่ต้องการการมีเซ็กเขาจะเขาจะคิดถึงแต่หมาเขาจะยอมตายเพื่อหมาเพื่อแมวเข้าใจป่ะเพราะงั้นเขาก็เลยแบบไม่มีปัญหาอะไรเข้าใจป่ะ แต่ถ้าเกิดอย่างฉันอะเซ็กเหรอ เซ็กมันเป็น ต้องการนะอืมแต่ว่า มันก็ไม่ทุกวันเข้าใจป่ะเออ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความรักมัน สมบูรณ์มากขึ้นแนะนำว่าเรื่องนี้ก็ต้องคุยจริงเหรอคุยเลยเรื่องเหล้าเรื่องเซ็ก จริงเหรอเออ ละคุยเลยคุยเปิดใจคุยเปิดใจเลยเหมือนเหมือนเหมือนคนรู้จักฉันอะผู้ชายที่ไปเกาะผู้หญิงกินอะไปเป็นแมงดา รู้ป่ะ รู้ป่ะ ถ้าพูดอะไรผิดไปต้องขอโทษนะ แต่อันนี้เรื่องจริงคือเขาไปเกาะผู้หญิงกินอะ เขาคุยกันเลยว่าผู้หญิงอะจะจ่ายให้และผู้ชายอะจะเลี้ยงลูกและทำงานบ้านเพราะผู้ชายไม่มีปัญญาหาตังค์ผู้ชายมันโง่เข้าใจป่ะ อืมเขาคุยกันก่อน คุยเสร็จหลังจากนั้นอยู่ด้วยกันยาวคุยกันก่อนเทคนิคคือคุยกัน เรื่องเงินเอ้ยเรื่องเรื่องอะไรเรื่องเหล้าคุยเลยอยู่ด้วยกันได้ไหมไม่ได้โอเคเซ็กอยู่ด้วยกันลองเลยอยู่ด้วยกันได้ไหม อาทิตย์หนึ่งก็รู้แล้ว คิดได้ไงเขาซื้อเหล้ามากินทุกวันอ่ะนอนด้วยกันเจ็ดวันอ่ะแกก็จะรู้แล้วอยู่ด้วยกันได้ไม่ได้เจ็ดวันสักสิบสักเดือนหนึ่งก็รู้แล้วจริงเหรอ เสียเวลาแค่เดือนเดียวดีกว่าเสียเวลาอีกสามสิบปีอยู่คนที่ไม่ใช่ทั้งชีวิต ไม่ใช่คือไม่ใช่ก็แค่ย้ายออกแค่นี้แล้วก็หาใหม่ แค่นี้เรื่องสุดท้าย เรื่องเงิน เรื่องเงินเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่สุดที่ ที่ยิ่งกับฟ้าถล่มยังไงวะ ยังไงอะต่อให้แก ต่อให้ผู้หญิงคนนั้นไม่กินเหล้า โอเค ต่อให้ผู้หญิงคนนั้นโอเคเป็นคนปกติมี นี่เอ่อต้องการเซ็กเติมเต็มชีวิตแต่เรื่องเงินเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเพราะคนไทยอ่ะมีสินสอดเว้ย หนึ่งคนไทยมีสินสอดแล้วคนไทยต้องมีบ้านเว้ย ยังไงแกต้องมีบ้านเว้ยเพราะยังไงแกเป็นแฟนกันแล้วแกต้องมีลูก และมีลูกแล้วต้องมีค่าเทอมคงไม่มีใครอยากให้ลูกลูกไปติดยาในซอยทุกวันอ่ะเออ นั่นแหละเรื่องเงินเนี่ยเป็นจะบอกว่าเรื่องเงินเป็นความรักเดี๋ยวนี้ต้องเป็นเรื่องเงินเว้ยเงินช่วยได้เยอะมาก เงินช่วยในธุรกิจและช่วยในความรักทำให้ความรักมัน ง่ายมากขึ้นได้เยอะมากเงินเป็นสิ่งหนึ่งที่ ความรักต้องมาพร้อมเงิน เงินและความเข้าใจและเกรงใจแต่เงินเนี่ย สำคัญมากไอ้เรื่องนอกจงนอกใจอะไรอ่ะต้องรู้แล้วว่าไม่ทำ ไม่มีใครยอมหรอก สมมุติฉันอ่ะมีผู้หญิงเนี่ย เป็นแฟนฉันและเขียวอ่ะ เขียวอ่ะไปกิน ไปกินบะหมี่และเขียวไปเจอน้องคนหนึ่งน่ารักเขียวจับมาลากกินในบ้านระหว่างที่เมียไปทำงานเมียกลับมาเจอเขียวนอนกับผู้หญิงคนนี้เมียก็ต้องรับไม่ได้เหมือนกันนอกใจไม่มีใครรับได้ แต่เรื่องเงินนะสำคัญมากเรื่องเงินนะจะบอกให้ฟังนะ ถ้าเราต้องโอนเงินที่บอกว่าที่บอกที่เกริ่นตอนแรกว่าคนลาวคนเกาหลีอะไรนะต้องคนเชียงใหม่เออสาวเกาลาวสาวเกาหลีสาวเชียงใหม่ที่เคยเจอ ว่าต้องจ่ายเงินที่บอกมันไม่ได้เป็นทุกคนอ่ะที่บอกว่าต้องจ่ายเงินให้เขาทุกเดือนทุกเดือน ทุกเดือนจ่ายให้พ่อแม่เขาด้วยคำถามคือแกจ่ายไหวไหม คำถามหนึ่ง แกจ่ายไหวไหม ที่ฉันยกตัวอย่างอ่ะ มันคือความจริงที่มันเป็นความจริงจริงๆเว้ยแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นทุกคนใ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 นจังหวัดในภูมิภาคนั้นถ้าเกิด ใครที่ เดือดร้อนใจเราก็ต้องขอโทษกันด้วยแต่ว่ามันเป็นประโยชน์มันเป็นประโยชน์จริงๆสำหรับมันเป็นประโยชน์จริงฟังดิ ทั้งเรื่องเหล้าเนี่ยคุยกันเลยอยากได้คนไม่ชอบผู้หญิงกินเหล้าไม่กินเหล้าโอเคงั้นก็นั่งหาผู้หญิงไม่กินเหล้าจบเลย เซ็ก เซ็กก็คุยกันเลยหาคนไม่กินเหล้าเสร็จก็หาคนแล้วหาคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ผู้หญิงสองหาผู้หญิงเลย ที่โอเคถ้าเขาไม่ลองเลยถ้าเขาไม่ต้องการเซ็กผู้หญิงบางคนไม่ต้องการเซ็กเลยเว้ย ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้แกคิดดูแกจะนั่งนั่งลงรู้ไหมผู้ชายอ่ะบางคนเขาต้องการเซ็กด้วยถ้าไม่ได้เซ็กอ่ะเขาลงแดงเลยรู้ป่ะลงแดงเขาจะตายอ่ะ ถ้าไม่ได้มีเซ็กอ่ะเออเขาลงแดงเขาจะเป็นจะตายเลยรู้ป่ะเขาหิวเออคนมันหิวเข้าใจป่ะ เนี่ยพูดเรื่องหิวแล้วปั๊มดังอะ เรื่องเงินอะ คุยต้องคุยหนักเลยเอาไว้ชัดเลยว่าค่าบ้านจ่ายเท่าไหร่เหมือนเพื่อนฉันอะคุยเลยค่าห้องยังไง ไปเที่ยวกันจ่ายยังไง คบกันยังไงคุยกันเลยตรงๆแบบ อะไรนิดหน่อยเงี้ยเออแบบสิบบาทยี่สิบบาทก็ช่างมัน บางทีแบบให้จ่ายห้าพันทุกเดือนเนี่ย กูเงินเราเขาบอกห้าพันเองฟังนะเงินเดือนคนมนุษย์ปกติอะเพื่อนฉันยังเงินเดือนไม่ถึงสามหมื่นเลยแล้วต้องจ่ายห้าห้าพันนี่เยอะมากนะสำหรับคนอยู่กรุงเทพอะ แกจะบอกน้อยไม่ได้นะห้าพันเนี่ยมันเงินใหญ่นะ เงินใหญ่นะเงินเยอะมากนะห้าพันให้ผู้หญิงอีกห้าพันให้พ่อแม่หมื่นหนึ่งแล้วด้วย แกคิดดูก็เหมือนอะ ญาติฉันอะพ่อแม่เขาไม่ทำป้ามาเขาไม่ทำงานแล้วอะไม่มีบำนาญเลยนะเขาทำงานได้เดือนหนึ่งเกือบห้าหมื่นอะ เขาต้องเอาเงินเดือนอะ เลี้ยงพ่อแม่และเลี้ยงน้องเขามึงว่าห้าหมื่นจะเหลือยาไส้เขากี่บาท <laughs> มึงหารเกือบสี่คนอะกว่าจะยาไส้ถึงเขาเพราะว่าน้องเขายังเรียนไม่จบ น้องสาวเขาเรียนไม่จบถ้าจะเรียกว่าทำงานหาเลี้ยงครอบครัวคนเดียวด้วยซ้ำอะ พ่อแม่ก็เกษียณแล้วไม่ยอมทำงานละเกษียณแล้วไม่ทำอะไรละอยู่เอาง่ายๆคืออยู่ทำกับข้าวเป็นเป็นพ่อบ้านแม่บ้านละไม่ทำละเออเข้าใจปะเนี่ยเรื่องเงินสำคัญวะเงินเนี่ยคุยกันคุยกันแบบ เงินเนี่ยคือบางคนอ่ะ อ่ะแกลองดูนะคนลาวที่มาอยู่เมืองไทยอ่ะคนพม่าคนลาวเนี่ย ดูดิออกลูกสองคนละ เงินเดือนยังไม่ถึงหมื่นไม่ถึงสองหมื่นด้วยซ้ำอ่ะ ต้องหารค่าบ้านละ นอนด้วยกันอ่ะคนพม่าเนี่ย ออกลูกละออกลูกที่ไทยเพราะว่าเขาจะให้สิทธิ์ลูกอ่ะเพื่อจะได้อยู่ในเมืองไทยได้เพราะเด็กที่เกิดมาจะถือบัตรประชาชนไทยและพาสปอร์ตไทยพาสปอร์ตไทยแล้วก็สูติบัตรไทยเด็กจริงเหรออืมสมมติเด็กเกิดในเจริญกรุงเนี่ยเด็กพม่าเนี่ยมาทำคนพม่าทำงาน เอ ซี ที เงี้ยและเช่าห้องเจริญกรุงเด็กคนเนี้ยก็ถือว่ามีสิทธิ์มีบัตรประชาชนถือเป็นคนสัญชาติไทย ต่อให้พ่อแม่เป็นพม่าก็เลยนะเชื้อชาติพม่าแต่สัญชาติไทยเหมือนกันต่อให้พ่อแม่เป็นคนรัสเซียแล้วไม่ทำงานที่ไทยนะลูกออกมาก็เกิดนับว่าเป็นสัญชาติไทยมีบัตรประชาชนไทย ไทยอาจจะถือเชื้อชาติรัสเซียนะ มีบัตรประชาชนไทยอยู่ในเมืองไทยนับว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งต่อให้พ่อแม่เป็นรัสเซียแท้ๆนะเหมือนกัน เหมือนกัน เรื่องเงินเงินเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดไงดี เงิน ฉันพูดได้เพียงว่าคุยกันแล้วกันว่าแบบมันโอเคกันไหม ถ้าแกจ่ายไหวอะแกลองคิดดูแกต้องเอาเงินให้ผู้หญิง และเอาเงินให้พ่อแม่เขาทุกเดือน และแกต้องให้เขาจากวันนี้ สมมติแกอายุสามสิบแกต้องให้เขาอีกสามสิบปีแกอย่าลืมนะคนแก่สมัยนี้อายุยืนนะหกเก้าสิบยังไม่ตายเลย แกต้องให้อีกสามสิบปีและค่าเงินมันจะสูงขึ้นทุกปีบางทีจากห้าพันแกต้องให้เขาคนละหมื่น กลายเป็นสองหมื่นแกลองคิดดูนะแกจ่ายไหวไหม แกต้องโอนเงินให้เขาทุกเดือนง่ายๆเหมือนมีเหมือนให้เพราะให้ไม่ได้ให้เพื่อลงทุนนะให้เพราะความรัก แล้วผู้หญิงไม่ทำงาน มาอยู่บ้านไม่ทำงาน ไม่ทำอะไรเลย โอนเงินให้เขาทุกเดือน แล้วยังไม่พอพ่อแม่ไปหาหมอพ่อเป็นมะเร็งต้องจ่ายนะ จ่ายเสริมนะ พ่อเขานะไม่ใช่ เพราะว่าการแต่งงานอ่ะ คือเหมือนแกเป็นคนคนเดียวกับเขาแล้ว แกต้องจ่ายเพราะแกรักฉัน แกก็ต้องจ่ายให้ฉัน เข้าใจปะคำถามคือ แกจ่ายไหวไหมอืมยังไงอ่ะ ก็คนรู้จักฉันอ่ะ เออ คนรู้จักฉันอ่ะ เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมเขาเป็นพี่เนาะเขาเป็นเขามีง่ายๆเขาเป็นผู้หญิงอ่ะเขาไปอยู่บ้านผู้ชายเลย แล้วเขาไม่จ่ายเลยเลย เข้าใจปะแล้วเขาทำงานบ้านให้ เข้าใจปะเขาไปทำงานอ่ะ เงินก็เป็นของเขา ไปกินข้าวกับผัวเงี้ย ผัวจ่ายให้หมดเลย เพราะเขาโดนพ่อแม่สอนมาว่า หาผู้ชายก็ต้องหาผู้ชายที่เขาจ่ายไหว ถ้าเขาจ่ายไม่ไหวก็ไม่ต้องไปเอามัน ผัวมันก็รัก เพราะเขามาคำว่ารักก็เลยต้องจ่าย คำถามคือ เราจ่ายไหวไหม เข้าใจปะพอจ่ายไปเรื่อยๆเว้ยแกจะเริ่มรู้สึกว่า เราเป็นผู้ชายอ่ะ หรือผู้หญิงเป็นผู้จ่ายอ่ะ อย่างฉัน อย่างคนรู้จักฉันนะผู้ชายที่ไปเกาะผู้หญิงอ่ะ เขาอ่ะ ผู้หญิงเขายังโพสต์เฟซเหมือนตัดพ้อเหมือนขอระบายหน่อย เหมือนมึงขอกูเยอะไปอ่ะ ขอยังไงอ่ะ มึงล่อกุชชี่เดือนละสี่ตัว กุชชี่แล้วแม่งแม่งเลือกตัวละแปดพันเก้าพันทั้งนั้นอ่ะสามหมื่นหกคือง่ายๆคือกุชชี่แม่งเสื้อผ้าแม่งเต็มบ้านละ แม่งเหมากุชชี่ คือมึงไม่ได้เหมาเหมาอะไรนะ เสื้อผ้าโบเบสตลาดนัด กางเกงตัวละสองร้อยอ่ะ มึงเหมากางเกงตัวละเก้าพันประมาณสี่ตัว และเสื้อตัวหนึ่งเข้าใจปะไปคิดดูว่าเป็นยังไง แต่เรื่องเงินคุยกัน ถ้าจ่ายไหวก็คบ จ่ายไม่ไหวไม่ต้องคบ แค่นั้นละไปนอนละ